โอ้โห
ลบสิบ
จะแนะแนะนำอะไรบอกด้วยนะครับ
ครับ
ผมผมจะไปปรับปรุง
ไม่ยากไม่ยาก
ขออีกทีครับ
เพราะเรามาจับอันนี้อันเดียว
โอ้ยหมอลำผมไม่อาจเอื้อมหรอก
ผมว่าน่าจะเอาเข้าอีกนะ
ไม่ไม่ไม่เอาเพลงธรรมดาก่อน นะ
น่าจะเอาเข้าอีกนะ
ผมแม่ Happy Birthday ให้ได้กันเนี่ยเดี๋ยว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 อ่า
โน้ตตัว โน้ตตัวแรกก็จนเตี้ยแล้ว ตีเลยนี่ เอาไหม
ผมไม่ผมสู้
ได้ไหมอย่างเงี้ย
โน้ตตัวโดก็ต่ำอีกแล้ว มันต่ำอันนี้ เตี้ย เตี้ยแต่เกือบครึ่งคีย์ครึ่งโน้ตนู่นน่ะ
จ้างมา
โอ้ย
โอ้ยไปหาแล้วผ่านโลด
ไม่เวลามันเข้าคีย์แล้วมันเพี้ยน
อืม
ลบสิบอยู่ เอาอีก เอาอีก เข้าไปอีก
คุยไม่ได้แล้วก็ได้เหรอ
เข้าได้
ไม่
มันเป็นแคมป์ไม่เฉย